เตือนภัยตอนนี้มิจฉาชีพระบาด โทรมาหลอกเหยื่อว่า รัฐบาล มีเงินช่วยเหลือ สองแสน บาทโดยให้ผ่อนชำระ งวดละ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก บาท ขอให้อย่าหลงเชื่อ มีคลิปตัวอย่าง ให้ฟังเชิญฟังครับ
เนื่องจากผลกระทบของโรคระบาดรัฐบาลไทยได้ตัดสินใจที่จะออกเงินกู้ หนึ่งพัน ล้านบาท หลังจากที่รัฐบาลไทยประเมินแล้ว คุณสามารถมีสิทธิ์ได้รับเงินกู้ สองแสน บาท รัฐบาลไทยจะส่งลิงก์เพื่อรับเงินกู้ภายใน ห้า นาที โปรดตรวจสอบ เนื่องจากผลกระทบของโรคระบาดรัฐบาลไทยได้ตัดสินใจที่จะออกเงินกู้
อยากฟังดูว่ามันตอแหลอะไร
หนึ่งพัน ล้านบาท หลังจากที่รัฐบาลไทยประเมินแล้ว คุณสามารถมีสิทธิ์ได้รับเงินกู้ สองแสน บาท รัฐบาลไทยจะส่งลิงก์เพื่อรับเงินกู้ภายใน ห้า นาที โปรดตรวจสอบ
มิจฉาชีพจะส่งลิงก์มาให้เหยื่อ กรอกข้อมูล เช่น บัตรประชาชน ข้อมูลทางการบัญชี รหัสผ่าน Gmail ต่างๆ เพื่อใช้ในการเข้าไปแฮ็กข้อมูล เพื่อโอนเงินในบัญชีของเหยื่อ ถ้าเหยื่อดูว่าเชื่อง่าย มิจฉาชีพจะหลอกให้โอนค่าธรรมเนียมมาก่อน